อรุณสวัสดิ์ครับ โอเค เราน่าจะไม่ได้เจอกัน 2 วันนะครับ เนื่องจากต้องเดินทางมาต่างจังหวัด วันแรกวันที่ 2 ก็ดึกไปยาวๆ ตื่นเช้าไม่ทันนะครับ วันนี้เราก็เลย ขอมาเจอกันนิดนึง ที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ วันนี้ขอแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่าการเปลี่ยนแปลงจะแสดง เมื่อกล้าหาญ นะครับ ประมาณนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงจะแสดงต่อเมื่อกล้าหาญนะครับ คอนเซปต์ประมาณนี้แล้วกันโอเคคราวนี้เรามาขยายความของ ชื่อเรื่องนิดหนึ่งความเปลี่ยนแปลงนะครับที่เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีการ ทำสิ่งใหม่สิ่งที่แตกต่างจากของเดิมนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันจะอยู่นิ่งๆหรือที่คนหลายคนที่นิยม พูดเรื่อง comfort zone ก็เหมือนกับว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อเราย้ายหรือออกมาจาก comfort zone หนังสือ comfort zone เป็นอะไรที่ฮิตมากทั้งพอดแคสต์ทุกคนพูดถึงกันนะครับเมื่อเรา มีกรอบของเราหรือแผนการหรือวิธีการเดิมๆที่เราใช้ชีวิต routine อยู่มันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่บางทีเนี่ยไอ้การที่เราทำในกรอบปกติเดิมๆไปเนี่ยนานๆไปเนี่ยบางทีมันก็เกิดความล้าความเบื่อหรือบางทีมันก็ดูรู้สึกว่ามันจะ ติดขัดเพราะว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงวิธีการเดิมนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเรารู้ตรงนั้นแล้วเราเริ่มที่จะคิดว่าเอ๊ะอย่างนั้นเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างมันก็จะดีนะฮะก็คือคราวนี้อันที่ท้ายก็คือ จะ แสดงได้เมื่อคุณกล้าหาญแน่นอนคนที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งที่ว่าถือว่าไม่น้อยนะครับ ที่ไม่กล้าฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งแรกในการคิด ฉะนั้นแล้วเมื่อว่าเราสัญญาณไม่ดีเท่าไหร่เนาะตรงนี้ไม่เป็นไรลุยกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าสัญญาณต่อติดยังไงเดี๋ยวมันก็คงจะกลับมาโอเค หายไปอีกแล้วนะหายหายมามาหายหายมามาอินเทอร์เน็ตนะครับโอเคชื่อเรื่องอย่างที่บอกการเปลี่ยนแปลง ที่แสดงต้องกล้าหาญจะแสดงได้ต้องกล้าหาญนะครับเรื่องแรงบันดาลใจเอาเรื่องแรงบันดาลใจหลักก็น่าจะ สมมุติว่าใครที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องตกงานหยุดงานเปลี่ยนงานหรือไม่มีงานทำก็จะไปเสาะแสวงหาวิธีการเอาตัวรอดในวิธีการหลากหลายทุกอาชีพที่ทำผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะที่ในช่วงโควิดก็อาจ หายไปมาอีกแล้วเนาะ มีการไม่แน่ใจว่าจะต่อติดป่ะนะเอาไหลไปก่อนแล้วกันนะครับว่าหยุดงานเดิมอยู่นานพอสมควร แป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าใจแล้วเราก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการไปทำงานอื่นๆมากมายไม่ว่าจะทำงานอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วคราวเนี้ยเราก็กลับมาในสายอาชีพเดิมก็จริงแต่ว่าก็ยังไม่ได้กลับมาเต็มตัวเหมือนแต่ก่อน ประมาณนั้นแล้วกันนะคร่าวๆเราก็ยังมาแตะๆอยู่ขอบๆหรือเข้าไปบ้างแต่ก็พยายามที่จะไม่ได้มากมายอะไรแต่วันนี้มาถึงเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีโอกาสมาเราจะทำจะอะไรไหมซึ่งเราก็มองดูแล้วว่ามันก็คงมีอุปสรรคพอสมควรเหมือนทุกงานที่ผ่านมานะครับแน่นอนทุกอย่างงานเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ไหลลื่นอยู่แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะอันนี้มันก็คงจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่ง ที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเราก็กลับมาทำงานนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มในการที่จะมาแบ่งปันฉะนั้นทุกคนทุกอาชีพทุกสภาวะการนะครับที่ตอนนี้ดำเนินอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษาที่อาจจะต้องเปลี่ยนที่เรียนบางคนเหมือนลูกชายผมเนี่ยจะต้องเปลี่ยนที่เรียนไปถึงต่างประเทศนะฮะไอ้ตรงนั้นน่ะเราก็ต้องมีความกล้าหาญที่จะทำความเข้าใจแล้วก็กล้ารับหรือบางคนที่จะต้องเปลี่ยนแฟนหรือบางคนที่จะต้องมีการหย่าร้างเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้มีกำลังใจแล้วก็คิดท่องไว้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีเสมอถ้าไม่เกิดเรื่องนี้มันก็อาจจะเกิดเรื่องอื่นนะครับเราไม่ได้พูดถึงดวงเดิงหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับเราคิดถึงการปฏิบัติของเรานะฮะผมคิดว่าอะไรที่มัน control ได้ มีสิ่งเดียวคือตัวเราซึ่งเราก็บอกว่าเรายากแล้วใช่ไหมครับที่เราจะควบคุม control ตัวเองได้แต่ถ้าเรามีความคิดที่จะไปควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงสถานการณ์คนอื่นมันก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ฉะนั้นอย่างที่บอกไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นณสถานการณ์ไหนนะฮะนักศึกษาเปลี่ยนโรงเรียนเปลี่ยนที่เรียนเปลี่ยนประเทศเรียนหรือคนที่ทำงานเปลี่ยนอาชีพ จะต้องขึ้นสูงลงต่ำยังไงถ้าเราคิดว่าเราทำได้แน่นอนมันก็จะไหลลื่นผ่านไปแต่ต้องสร้างด้วยความกล้าหาญนะและอย่างที่บอกว่าสุดท้ายนะครับที่อยากจะแชร์ก็คือว่าเราต้องเข้าใจว่าเราเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้ไม่ว่าเราจะไปร่วมงานเราจะไปทำงานหรือเราจะไปทำอะไรเราดูเขาว่าเป็นสภาพการยังไงแล้วเราปรับตัวแต่เราไม่ใช่ว่าเราจะต้องปรับตัวไปเป็นเหมือนเขามันไม่ใช่นะครับเพราะเราต้องแยกแยะในสิ่งที่ดีกับไม่ดีในรูปแบบของเราเราก็แค่ปรับตัวให้เข้าหรือสอดคล้องกับเขาแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีไหนที่จะโน้มน้าวหรือชักจูงเขาให้มาในแกนแนวที่เราคิดที่ถูกต้องได้นะฉะนั้นแล้ว ก็คือเราอย่าไปคิดปรับใครเพราะมันจะยากและเหนื่อยปรับตัวเองก็เหนื่อยพอสมควรหรือยากอยู่แล้วแต่ทำสิ่งนี้แล้วมันจะดี ไม่ใช่ดีกับใครครับดีกับตัวเอง ครับอย่างนั้นเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศที่นี่นะครับก็กว่าจะกลับมาอีกทีก็คงอีกหลายอาทิตย์เหมือนกัน นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ถลางนะครับ ก็ใกล้กับสนามบินพอสมควรนะฮะโอเค วันนี้ก็ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีความกล้าหาญ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำในสิ่งที่ เราคิดว่าดี เพราะว่าจริง ๆ แล้วไม่มีใครรู้หรอกฮะว่าไอ้สิ่งนั้นมันจะดีหรือไม่ดี เราแค่มีความมั่นใจก่อนก็เพียงพอแล้ว แล้วก็สนุกไปกับการเปลี่ยนแปลงด้วยกันครับ